ลำดับต่อไปจะเป็นการชี้แจงการขับเคลื่อนตัวชี้วัดที่ 9.2 อาจารย์อุทัยค่ะ
ในตัวชี้วัดที่ 9.2 นะครับณขณะนี้นะครับก็เป็นตัวชี้วัดใหม่ที่อาจารย์เกื้อได้กล่าวถึงนะครับ เรามีการปรับเนื่องจากว่าการขับเคลื่อนระบบทางสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นนะครับ จริงๆแล้วเราได้มีการ ประชุมชี้แจงแล้วก็ได้เวิร์กช็อปไปบ้างแล้วเมื่อกลางเดือน ต้นเดือนมีนานะครับ ในสถานการณ์โควิด เมื่อปี 2563 นะครับ ในการดำเนินการณขณะนั้นก็จะมีเขตเข้าร่วม ทั้ง 225 เขตนะครับ แต่ก็มีบางเขตที่ไม่สามารถมาร่วมได้ อันนั้นก็จะมีการชี้แจงแล้วก็จะมีการเตรียมการที่จะสร้างการรับรู้และก็เวิร์กช็อปนะครับในปีนี้แต่ว่าสถานการณ์มันก็ไม่เอื้ออำนวยนะครับ จริงๆเราได้หลักสูตรนะครับ เราได้ข้อมูลที่จะไป support กับทุกท่านในระดับเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อขับเคลื่อนระบบคลังสื่อนี้นะครับ ระบบคลังสื่อนะครับก็คือ OBEC Content Center นะครับ เป็นการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายนะครับ ตามมาตรการและตามนโยบายของ การปฏิรูปประเทศด้านการศึกษานะครับ ในข้อที่7นะครับ เรื่องของการปฏิรูปการเรียนรู้นะครับด้วยการพลิกโฉมด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ อันนี้คือนโยบายของประเทศเลยนะครับสทรเองนะครับก็ได้พัฒนาระบบคลังสื่อ OBEC Content Center หรือในชื่อใหม่ก็คือระบบคลังสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดที่ 9.2 ใน 6 กิจกรรมนี้นะครับสทรเองนะครับก็ได้ปรับแผนนะครับ เนื่องจากว่า ในสถานการณ์โควิดเนี่ย เราไม่อาจจะลงพื้นที่เราไม่อาจจะ เวิร์กช็อปนะครับในส่วนของการปฏิบัติได้ เนื่องจากว่าการสร้างสื่อนั้นจำเป็นต้องใช้ทักษะนะครับในการปฏิบัตินะครับ ทั้งในส่วนความรู้และก็ในส่วนของการฝึกปฏิบัติเพื่อให้ สามารถที่จะสร้างสื่อได้ ดังนั้นก็จะปรับในกิจกรรมที่ 3 ในตัวแผนเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ กิจกรรมที่5นะครับ เรื่องของการ พัฒนาครูนะครับในการสร้างสื่อ ก็ปรับลดลงเหลือการใช้ ดังนั้นในกิจกรรมที่ 3 กับที่ 5 ผมคิดว่าตรงนี้ในเขตบางเขตซึ่งเราได้พบกันเมื่อปีที่แล้วก็ได้ดำเนินการไปบ้างแล้วนะครับ ในครั้งนี้ผมก็เข้าใจว่า ก็เห็นใจนะครับกับทางการดำเนินงานของเขตนะครับ เพราะว่าติดขัดในหลายเรื่องทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็เราก็จะมี เขตพื้นที่ที่กำลังดำเนินการอยู่ซึ่งในห้องย่อยนะครับเราก็จะได้ไปพบปะกันนะครับแนวปฏิบัติที่เราได้วางไว้ทั้ง6กิจกรรมผมคิดว่าตรงนี้ก็จะช่วยให้ทางเขตนะครับได้ประเมินตัวชี้วัดนะได้ครอบคลุมนะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็ยังไม่ลงลึกเนื่องจากว่าเป็นปีแรกนะครับที่เรานำตัวชี้วัดนี้มา แล้วก็ในปีถัดไปสทรเองก็พยายามที่จะ สนับสนุนส่งเสริมในทุกด้านในเรื่องของการใช้ครับเราจำเป็นต้องนำสื่อนะครับไปถึงห้องเรียนให้ได้นะครับคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุด นะครับในประเด็นส่วนของระบบคลังนั้นนะครับตอนนี้ก็เปิดการใช้งาน แล้วนะครับมีสื่อมากมายนะครับในระบบนะครับทั้ง8รูปแบบนะครับ ในส่วนของคอนเทนต์ณขณะนี้นะครับเราได้นำขึ้นไม่น้อยกว่า 20,000 กว่ารายการแล้วนะครับและณขณะนี้ท่านเลขาเองนะครับก็ได้อนุมัติโครงการเพื่อดำเนินการจัดทำ Metadata นะครับแล้วก็นำขึ้นระบบสื่อนะครับมีสื่ออีกประมาณ 30,000 กว่ารายการนะครับเมื่อวานผมก็ได้ประชุมคณะทำงานเพื่อเร่งดำเนินการ ให้แล้วเสร็จภายใน 2-3 เดือนนี้ นะครับเราจะมีสื่อเพื่อให้ครูได้ใช้นะครับอย่างมากมายนี้ก็เหลืออย่างเดียวว่าเราจะทำยังไงที่ทำให้ไปถึงห้องเรียนให้ได้นะครับแล้วก็ครูเนี่ยได้มีการใช้งานนะครับผมคิดว่าถ้าครูได้ทราบตรงนี้นะครับซึ่งก็ต้องอาศัยท่านศึกษานิเทศที่ดูแลเรื่องของสื่อและเทคโนโลยีตรงนี้นะครับมาช่วยขับเคลื่อน นะครับตามกิจกรรมนะครับ6กิจกรรมนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับถ้าหากมีประเด็นไหนที่ทางส่วนกลางเองจะต้องลงไป support ช่วยแก้ปัญหา ก็ยินดีนะครับในเบื้องต้นผมขอรายงานเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีประเด็นอะไรก็หลังจากนี้เราคงได้สื่อสารกันนะครับขอบคุณครับ